เอาดีแล้ว มาภาวนาบางทีมันดี กว่าอยู่เมืองจีน พวกเราก็ตั้งใจผู้ที่มา อันดับแรกก็คือทำกายให้ดี วาจาดีใจดีซะก่อน นี่ก็คือ ศีลและธรรม กายวาจาใจนี่นะ คือพระสูตรพระวินัยคือศีลคือธรรม อันเดียวกัน กายวาจา ใจ อันเดียวกัน ผู้ใดนำเอากายวาจาใจไปปฏิบัติ ผู้นั้นก็เรียกว่าภิกษุ ในธรรมในวินัย ในธรรมในวินัย พระธรรมก็มี 21,000 สูตร พระวินัยก็ 21,000 สูตร เท่ากัน พระธรรมวินัย ก็คือกายวาจาใจอันเดียวกัน อันหนึ่งให้ทำตาม อันหนึ่งให้ละเว้น ห้าม มันก็มีง่ายๆแค่นี้ ใครอยากเป็นอริยบุคคลก็ทำเอาเถอะ เป็นผู้มีศรัทธา มีศีล ศีลที่ยินดีพอใจ ของพระอริยเจ้าทั้งหลาย คืออริยกันตศีล หรือศีลกุศลกรรมบท10ใครเอากุศลกรรมบท10ไปปฏิบัติ หรือเอาอริยกันตศีลไปปฏิบัติ ผู้นั้นก็ได้เป็นพระอริยะเท่านั้น อริยบุคคลนั่นต้นคือว่าโสดาบัน มาก็ฟังไม่ออกกันหรอก <laughs> นี่ผู้ที่ฟังออกก็ทำด้วยพระโสดาบันเราได้เป็นได้หรือยังล่ะ ฮะ โสดาบันนี่มัน ไม่ยาก ขั้นที่สองเราดวงตาเห็นธรรมนั่น เห็นรูปธรรมนามธรรม ภายใน มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาดับไปเป็นธรรมดา ตกอยู่กฎไตรลักษณ์ญาณนั่นเห็นธรรมในธรรม อันเดียวกับสติปัฏฐานสี่ หมวดที่สี่เห็นธรรมในธรรม ก็เห็นลมหายใจ เข้าออกเข้าออกเกิดดับเกิดดับ หรือเห็นขันธ์ห้า ก็อันเดียวกัน รูปธรรมก็คือลมหายใจ นามธรรมก็คือจิตคือใจอาศัยในลม มันก็เข้าไปเกิด ดับเกิดดับหมุน เป็นวัฏสงสารอยู่นี่ นี่เนี่ยตัวเราแท้ๆคือวิญญาณ วิ่งเข้าวิ่งออกเกิดดับเกิดดับอยู่นี่ เราก็เห็น ขันธ์ห้าเป็น อนิจจัง มันเที่ยงไหมล่ะมันเกิดมันดับ มันเป็นทุกขัง มันไม่เที่ยงมันยังเป็นทุกข์ แปรปรวนเปลี่ยนแปลงอยู่ บอกไม่ได้เพราะมันเป็นอนัตตา นี่อนัตตาธาตุอนัตตาธรรม ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา ก็ดวงตาเห็นธรรม เห็นลมเข้าลมออกนั่นแหละ ธรรมทั้งหลาย ย่นย่อลงมาอยู่ขันธ์ห้า ขันธ์ห้า ขันธ์หยาบ ขันธ์ละเอียดก็คือลมหายใจ ขันธ์ละเอียดคือลมหายใจ ลมหายใจเข้าก็เรียกว่าเราเกิด ภาษาบาลีเรียกว่าชาติปีทุกขา แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ ชราปีทุกขา พอเกิดปั๊บมันก็แก่ไป ความแก่ก็เป็นทุกข์ มรณะปีทุกขังความตายก็เป็นทุกข์ เกิดแก่ตายเกิดแก่ไม่มีเจ็บนะ มีแต่เกิดแก่แล้วก็ตายเกิดแก่แล้วก็ตายอยู่นี่ ไม่มีเจ็บ นั่นนะ มันก็หมุน เป็นวัฏสงสาร เหมือนกับมดแดง ไต่ขอบดง หมุน มันสุดเป็นไหมล่ะขอบดงฮะ เฮ้ย จิตของเราก็หมุนเป็นวัฏสงสารนี่สุดว่าเป็น พระองค์เปรียบเทียบเหมือนกับ มดแดงไต่ขอบดง เพิ่นสิไปเห็นดงไม่ได้ใส่พระพุทธเจ้า เพิ่นมาจังมาสวนเนี่ย สุดว่าเป็น เวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนั้น เราจึงจะเห็น ความเวียนว่ายตายเกิดนี่นะ ว่ามันไม่จบไม่สิ้น จึงเบื่อหน่าย ในความเกิดความแก่ความตาย เมื่อเบื่อหน่ายก็หาวิธี หนีออก จากขันธ์ห้า เรียกว่าพยะพยะ เห็นภัย เห็นโทษเห็นภัยจึง นิพพิทาเบื่อหน่ายคลายความยินดี จึงหาทางออกหนี ถ้าไม่ดูอย่างนี้ไม่เบื่อหน่ายหรอก ดูไปดูมาโอ้ มันก็แค่นี้ ชีวิตของเรา มีแต่ ลมหายใจ เข้าออกเข้าออกเข้าออกเท่านี้ มันจะเข้าจะออกได้สักกี่ครั้งจะกี่วัน มันไม่เป็นของเรา มันไม่เป็นเราเป็นของของเรา พึ่งพาอาศัยไม่ได้ จึงจะเบื่อหน่ายนะไม่ใช่จะเบื่อหน่าย นี่แหละเบื่อหน่ายคลายความยินดี จึงจะหาทางหนีทางออกหนี เกิดนิพพิทาวิราคะ คลายความยินดี นิโรธะ ไปแล้วนิโรธ ดับทุกข์ได้ ทุกข์มันเกิดมาอย่างไหน เกิดจากขันธ์ห้าทำงาน เกิดจากก้อนธาตุก้อนทุกข์นี่แหละ ในก้อนนี้มันก็มีตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็เป็นกายในรูปภายใน มันไปกระทบกับรูปภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ มันก็ไปบอกใจ นั่นเอง ปฏิจจสมุปบาท เหตุปัจจัยอิงอาศัยกันเกิด หมายถึงกายกับใจนี่ อาศัยกันเกิด กายรับส่งเข้าไปเรียกอายตนะ แปลว่าที่ต่ออารมณ์ที่ต่อกิเลสเข้าไปถึงใจ เพิ่นจึงเอิ้นว่าอายตนะ ต่อเข้าไปก็ไปเกิดเป็นผัสสะ ใจรู้ขึ้นก็เกิดผัสสะ สามอย่างประจวบกัน รูปภายนอกรูปภายใน กับวิญญาณ ประจวบกันสามอย่างเขาเรียกว่าผัสสะ สัมผัส เมื่อผัสสะของคนใด เป็นสัตว์ผัสสะมืดผัสสะบอด ผัสสะโง่ผัสสะหลง ได้ยินไหมล่ะ หลงว่าเรามีอยู่ในขันธ์ห้านี่ เวลาตากระทบกับรูป ไปบอกใจเกิดผัสสะขึ้นมา ตัวอวิชชาก็ มาปรุงแต่งผัสสะเท่านั้นถ้าหลง ผัสสะมืดผัสสะบอดผัสสะหลง จิตก็เสวยอารมณ์ ถ้าผู้ ผัสสะ เกิดขึ้น รู้เท่าเอาทันผัสสะ ไม่มีอวิชชาอยู่ในผัสสะ อวิชชาจึงไม่สามารถไปปรุงแต่งผัสสะ ให้เกิดอารมณ์ ให้เกิดเวทนาสุขเวทนาทุกขเวทนา อทุกขมสุขเวทนาได้ เวทนาไม่เกิดตัณหาภพชาติชรามรณะ ก็ดับ มันมีแค่นี้ขั้นปฏิบัติ ทุกข์ทั้งหลายก็ดับด้วยประการฉนี้ ถ้าผัสสะหลงผัสสะมืดผัสสะบอด หลงว่าขันธ์ห้าเป็นเรา เราเป็นขันธ์ห้า จิตก็เสวยอารมณ์ เวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณเกิดขึ้น นี่ มันเกิดขึ้นได้อย่างนี้ เมื่อจิตเสวยอารมณ์ จิต ไม่เสวยอารมณ์ เวทนา เราก็รู้ว่าจิตใจสักแต่ว่าใจ ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ไม่มีตัวมีตนอยู่ใน จิตในใจมันเป็นธรรมชาติ มันหากเกิดดับอยู่อย่างนี้ขันธ์ห้า ไม่มีใครไปยินดียินร้าย เขาหากเกิดดับเองของเขาเป็นธรรมชาติอย่างนั้น ทุกข์ก็ไม่เกิด เวทนาก็ดับเย็น ถ้ามีความรู้เท่าเข้าใจอย่างนี้ ตัวจิต ตัวโง่ตัวหลง ตัวอวิชชาไม่สามารถจะไป ผลักดันปรุงแต่งผัสสะ ให้เกิดเป็นเวทนาได้ มันก็มีเท่านี้ผู้ที่เป็นพระอรหันต์ คนไม่ได้จิตสงบเป็นพระอรหันต์ได้ไหมล่ะ ฮะ เป็นได้ไหม ฮะ เป็นได้ไหม ไม่ได้ ไผว่า ปัญญาวิมุตติมันมีอยู่ เจโตวิมุตติภาคหนึ่ง ภาคที่สองของปัญญาวิมุตติ หลุดพ้นด้วยปัญญา หลุดพ้นด้วยสมถะ หลุดพ้นด้วยวิปัสสนา หลุดพ้นด้วยปัญญา เมื่อรู้เท่าว่าขันธ์ห้าไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลละอุปาทานขันธ์ห้าได้แล้ว ทำที่สุดแห่งทุกข์ ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ห้านั่นแหละคือทุกข์ ที่สุดแห่งทุกข์คือการไม่ยึดไม่ถือเนี่ย แต่มันก็มีสมาธิในการคิด ควบคู่กันไปปัญญากับสมาธิ มันจะตามกันไป ไม่ใช่สมาธิใหญ่ สมาธิใหญ่นั่นมัน พูดอะไรไม่ได้ คิดอะไรไม่ได้ มันว่างลงไปถึงสุญญตาแล้ว สมาธิใหญ่อัปปนาสมาธิอัปปนาฌาน อันนี้เป็นขณิกสมาธิ อุปจารสมาธิ จิตยังคิดได้ เดินจงกรมไปไม่เข้า สมาธิมันก็เกิดสมาธิขึ้นมาเอง สมาธิในการพิจารณา สมาธิ ในการ คิด ไม่ใช่จะให้มันเป็นสมาธิใหญ่อยู่ตลอดวันตลอดคืน มันเป็นไม่ได้ เวลาเดินจงกรม ถ้าจิตรวมถึงฐานใหญ่ เดินไม่ได้ไม่มีผู้สั่งขาให้ก้าวไป ฉะนั้น ข้างทางเดินจงกรมหรือหัวทางเดินจงกรม ท่านจึงทำที่นั่ง เอาไว้ถ้ามันท่วน มัน จะสงบ ท่านก็หาที่พัก เข้าไปนั่งปล่อยให้มัน ลงไปสงบซะก่อน ออกจากสมาธิมา ท่านจึงมาเดินปัญญาอีก ไม่ใช่ไปเดินในสมาธิ มันเดินไม่ได้มันถึงอัปปนา คือรู้อยู่เฉยๆได้ยินเสียงคนพูดก็รู้เฉย ได้ยินเสียงหมาเห่าก็รู้เฉย ได้ยินเสียงลมพัดก็รู้เฉย อุเบกขา เอกคตาลม รู้อยู่เฉยๆนี่ อุเบกขาเอกคตาลม ไม่ได้เข้าสมาธิไม่ได้สมาธิ แต่สมาธิมันก็ มีสมาธิในการฟังอย่างเราฟังนี่แหละ คนไหน ตั้งใจฟังมีสมาธิในการฟัง ผู้นั้นก็เข้าใจ บรรลุได้ อย่างพูดเรื่องพระโสดาบันฟังแล้ว นี่ดวงตาเห็นธรรม เห็นขันธ์ห้าเกิดดับเกิดดับเกิดดับนี่ พระยาโกณทัญญาก็เห็นอย่างนี้ สิ่งหนึ่งสิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งทั้งหลายก็ดับไปเป็นธรรมดา นี่คือดวงตาเห็นธรรม เห็นอนิจจังนั่นเองเห็นทุกขัง เห็นอนัตตาเห็นไตรลักษณ์ญาณ ไตรลักษณ์ญาณนี่คือสามัญลักษณะ ลักษณะทั่วไปของสังขาร คือก้อนสกลกาย มันจะตกอยู่ในกฎไตรลักษณ์ญาณ วันนี้ก็แก่ไปแล้วนี่เที่ยงไหมล่ะ ฮะเที่ยงไหมวันนี้ แม้พระอาทิตย์เที่ยงอยู่มันก็ไม่เที่ยง มันก็แก่อย่างนั้น นี่เรามีความแก่เป็นธรรมดา ทำไมมันถึงแก่ก็เพราะมันไม่เที่ยง ถ้าใครเห็นความไม่เที่ยงเห็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตาก็เรียกว่าดวงตาเห็นธรรม ไม่ได้ซื้อไม่หาจากใครหรอกธรรม มันเกิดขึ้นที่ตัวเรานี่แหละ หายใจเข้าหายใจออกก็รู้ นี่ เรามีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา เรามีความแก่เป็นธรรมดา เรามีความตายเป็นธรรมดา เราก็รู้ลมหายใจเข้าออกเท่านี้ ถ้ามีผู้มีปัญญา มันไม่ได้หายากอะไร ตกอยู่กฎใจรักยานอนิจจังทุกขังอนัตตา นี่แหละพระพุทธองค์ออกแสวงหาโมกขธรรม ทำเพื่อความหลุดพ้น ท่านก็ไปเห็นไตรลักษณ์ญาณอันนี้นะ ท่านจึงปฏิญญาตนว่า ตรัสรู้แล้ว ถ้าเราไปเห็นเหมือนกันเราก็รู้ตามพระองค์ไปเป็นสาวกพระองค์ไป เพราะว่าเรา ตรัสรู้ตามพระองค์ไปแล้ว รู้ว่าเราหลุดพ้นแล้วหลุดพ้นก็รู้ว่าหลุดพ้นแล้ว ถ้าทำลงไปทำถูกทำถูก นั่งสุขนอนสุข